สวัสดีครับพี่น้อง ต้อนรับเข้าสู่บ้านรัฐพาเที่ยวชาแนลนะครับ โดนแล้วโดนอีก โดนซ้ำโดนซากนะครับ สำหรับคนไทยเฮาที่ไปเที่ยวใน สปป.ลาวนะครับพี่น้อง หลังจากที่แอดมินเองเนี่ยได้กับ สปป.ลาวมาเนี่ยประมาณ 2 ปีนะครับ ก็ได้เห็นหลายๆเหตุการณ์นะครับ ที่คนไทยไป สปป.ลาว แล้วก็ได้ไปเจอปัญหาต่างๆนะครับ การเอารัดเอาเปรียบ การบริการต่างๆเนาะพี่น้องนะครับ ทั้งที่ลาวเองก็บอกว่าต้องการเงินตราต่างประเทศเข้าไปในประเทศเจ้าของ ต้องการนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ว่าการปฏิบัติต่อแขก การปฏิบัติต่อนักท่องเที่ยวผู้ที่ไปเยี่ยมเยือนเนี่ย มันสวนทางกันครับพี่น้องนะครับ มันสวนทางกัน คนเฮานะครับ การที่มีคนต่างบ้านต่างเมืองไป แต่ได้รับการปฏิบัติที่ คือว่าง่ายว่ารับบ่ได้สำหรับนักท่องเที่ยวนั่นแหละครับ แต่ว่าคนไทยเฮาก็ยังไปอยู่ครับ ยังมีไปอยู่ตลอดนะครับพี่น้อง ทั้งๆที่ก็เห็นหลายๆคลิปหลายๆตัวอย่างมาแล้วนะครับ ว่าเจอเหตุการณ์แบบใดแน่ อันนี้คือกันครับ แอดมินสินำมาให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ มีทั้งคลิปเก่าที่เคยให้พี่น้องได้เบิ่งไปแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นเรื่องใหม่ที่เพิ่งเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งนำกันว่าเพิ่นเจอเหตุการณ์แบบใดเนาะพี่น้องนะ แล้วก็คิดเบิ่งเอาครับว่าเฮาสมควรสิไปบ่นะครับ ก็ลองคิดพิจารณาเอาพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ให้กดติดตามเป็นกำลังใจรัฐพาเที่ยวชาแนลคือเก่าครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเบิ่งข้าวจี่สูตรวังเวียงที่บ่คือไผใน สปป.ลาว นะ ไปเบิ่งกัน เป็นกระทะคล้ายๆกับโรตี นี่ เอาน้ำมันลงไป
ขายโรตี ขายโรตีอยู่เนี่ย
เอาน้ำมันลงไป
ขายโรตี ขายข้าวจี่
ฮะ
ที่ว่าอันขายโรตี ก็โรเอ็ดโรตีบ่ หม้อโรตี
ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็น
หม้อโรตี หม้อแซนด์วิช อันเดียว
ใจเย็น ใจเย็น ข้อยซื้อร้านนี้อยู่ ใจเย็น
บ่เป็นเด้อ บ่เป็นเด้อ
ใจเย็น อย่าใส่อารมณ์ อย่าใส่อารมณ์
เป็นเด้อ บ่เป็นเด้อ สู้ก็บ่เป็นเด้อ
อย่าใส่อารมณ์ อย่าใส่อารมณ์ อย่าใส่อารมณ์กับนักท่องเที่ยว แล้วร้าน
บ่ได้ว่าใส่อารมณ์ได้นี่
ว่า
บ่ได้ว่าซีเรียสได้นี่
ซีเรียสเลย ถ้าข้อยได้ยินเจ้าเว้า ข้อยซีเรียส
บ่ได้ซีเรียสใช่ปะ
เออ เจ้าบ่ซีเรียส แต่คือเฮาซีเรียส
บ่ได้หาย
หาย เจ้าเว้าคือหาย เจ้าอย่าเปลี่ยนหน้า
บ่ได้หาย
ข้อยบันทึกตลอดเลย บ่ฮู้แหละ ข้อยบันทึกวิดีโอตลอด ข้อยจะเอาตามนี้ที่ข้อยเห็น
บ่ได้หายเลย ใจเย็น
เจ้าน่ะใจฮ้อน เจ้าน่ะใจฮ้อน ค่อยขอบันทึกเรื่องเล่าเอาไว้นะฮะที่วังเวียง กะย้างเข้ามาก็เห็นเจ้ายิ้มอยู่ค่อยก็เข้ามานะ ที่เข้ามานะ ที่เข้ามาเฮาก็คือ มีสิ่งดีๆนะเฮาจะเข้ามากินข้าวจี้วังเวียง
นำเสนอเนาะ
นำเสนอ ผู้ที่ตามเข้ามาเขาจะตามเข้ามาที่วังเวียงก็เพราะว่าอยากจะมาซิม signature ของวังเวียงเฮาก็ต้องเลือกเอาจากร้านหนึ่งแล้วมื้ออื่นเฮาก็จะมากินที่ร้านใหม่ แต่อารมณ์ในการต้อนรับมันที่เฮาได้ยินนะ ตามนั้นได้ยินที่เข้าคลิปเลยพี่น้องนะบ่ได้ใส่ร้ายบ่ได้เว้าหยังเข้ามีแต่สิ่งดีๆ ที่จะมามอบให้เอา FC ท่านใดเข้ามานะ ร้านเจ๊เขากะนี่เลยนี่คือข้าวจี่วังเวียงนะครับขออนุญาตที่ผมอาจจะเว้าแห้งไปหน่อยจักหน่อยหนึ่งนะ เพราะว่าผมก็รับบ่ได้อ่ะ <laughs> กับกิริยา
ทุกคนคะวันนี้จะมาขอเตือนภัยโรงแรมที่เราจองเองในประเทศลาวที่เวียงจันทน์ทุกคนคือจริงๆต้องขอบอกว่าโรงแรมนี้จริงๆมันเป็นโรงแรมใหม่ และเป็นโรงแรมที่ location คือดีเลิศมาก แต่แบบสิ่งที่เราเจอคือแบบเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้การมาเที่ยวลาวครั้งแรกรู้สึกแบบว่าแย่มากแล้วก็แบบคือไม่ joy และไม่อินใดๆทั้งนั้นเลย โรงแรมนี้นะคะ จะตั้งอยู่ติดกับห้างพาร์คสัน หรือตรงห้างที่มันคือเส้นที่เป็นห้างอ่ะมันจะติดกันอยู่สามห้างแล้วโรงแรมนี้ก็จะอยู่ถัดมา คิดว่าทุกคนน่าจะแบบถ้าทุกคนหาโรงแรมหรืออะไรเงี้ยทุกคนจะรู้อยู่แล้วโรงแรมนี้ชื่ออะไรใช่ไหม เรื่องของเรื่องเลยคือเรากดจองใน Agoda มานะคะ สิ่งที่เราจองตอนเราจองเนี่ยมันมี type อยู่ 2 ห้องคือห้องเนี้ยมันจะมี type ให้เลือกคือ มันจะมีแบบแรกคือ standard room standard room เป็นห้อง king size มาตรฐาน 2 standard room ห้อง king size ห้อง king with เตียง king มันจะมีให้เลือกทั้งหมด2ไอ้นี้ใช่ไหมทุกคนคืออันแรกคือเป็นโอ้ห้องตอนแรกเรางงมากไอ้ที่อะไรคือห้องมาตรฐานกับห้องเตียง king size เพราะราคามันต่างกัน ตัวที่เป็นเตียง king size อ่ะมันจะแบบค่อนข้างแพงกว่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะนี่เราก็อ๋อโอเค ถ้าอย่างนั้นอ่ะอีกอันหนึ่งน่าจะเป็นเตียง queen ส่วนอีกอันหนึ่งอ่ะเป็นเตียง king มันก็เลยมีราคาที่แพงกว่า ทีเนี้ยเราก็เลยกดจองมาใช่ปะพอจองมาปุ๊บวันนี้จ้ะเช็คอินแล้วก็ได้ห้องเรียบร้อยแล้วซุ่มทุกคนเข้ามาคืองงว่าไอ้เหี้ยทำไมมันเล็กขนาดนี้วะ คือเตียงที่เราได้เราว่าไอ้เหี้ยเตียงเนี้ยไม่ใช่ king แน่นอนอะไรเงี้ย ยังไงก็ต้องเป็นเตียง queen เข้าแอปเลยจ้า measurement วัดเรียบร้อย ตั้งแต่หัวเตียงด้านนี้จนถึงด้านหนึ่งมันกว้างแค่150เซนซึ่งยังไงมันคือเตียง queen ถูกปะ นี่รีบวิ่งลงไปแล้วก็ไปเรียกพนักงานไปบอกพนักงานว่าอ่ะไม่ตอนแรกอยู่บนห้องก่อน กดโทรหา reception โทรหา front โทรหาทุกเบอร์ไม่ติดสักเบอร์ไม่รู้จะมีโทรศัพท์ไว้ทำไม ก็เลยรีบวิ่งลงไปข้างล่าง พอรีบวิ่งลงไปข้างล่างเสร็จทีนี้ปุ๊บ ไปคุยกับพนักงาน สิ่งที่ได้กับ front ตรงนั้นก่อน พนักงานบอกแค่ว่า อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ ห้องเรามีแต่เตียง queen แล้วก็จริงๆ ตอนที่จองมา ตอนที่เห็นเอกสารตอนที่จองมา ตอนที่ทำเช็คอินเมื่อกี้ก็เห็นแล้ว แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำไง เพราะว่าทาง reservation จัดห้องมาให้ลูกค้าแบบนี้ นี่แบบ เอ้า เอ๊ะ แล้วหนึ่งคืออะไร สักพัก คุยไปคุยมา มันทำอะไรไม่ได้ นี่ก็เลยบอกว่า คืออ่ะ งั้นเอาแบบนี้แล้วกัน คือในเมื่อเป็นแบบเนี้ย คือเราก็เลยเปิดให้ทุกคนดูใช่ปะก็เนี่ยใน Agoda มันขึ้นว่ามีห้อง2 type แล้วมันก็เป็นแบบที่แพงกว่า แล้วเราก็จองแบบที่แพงกว่า แล้วทำไมเราถึงได้แบบนี้ เราก็เปิดทุกคนเห็นหมดที่ front 4-5 คนทุกคนเห็นหมดว่ามันมีแบบนี้จริงๆ จนแบบอีพนักงานที่ front คุยไม่รู้เรื่องแล้ว เราบอกว่างั้นสิ่งที่เราต้องการคือ ถ้ามันทำไม่ได้เราจะไปขอ refund คืนกับ Agoda เพราะว่ามันมีส่วนต่างกันอยู่ใช่ปะเดี๋ยวเราจะไปคุยกับ Agoda เอง โดยที่เราบอกว่างั้น you ช่วยส่งอีเมลหรือมีหลักฐานหรือมีพูฟอะไรให้หน่อยได้ไหม มันก็บอกว่าโอเคได้ได้งั้นเดี๋ยวแป๊บนึงละกัน เดี๋ยวมันโทรหา reservation agent ของมันให้ มันก็โทรหาน่าจะเป็นทีมจองของมันนี่แหละ ทีนี้พอคุยกับอีทีม reservation บอกว่า เออ you เข้าไปแบบประมาณว่าเช็คเข้าไปเช็คตอนนี้เลยนะ เนี่ยเข้ามาดูแล้ว ตอนนี้ก็เห็นนะว่าแบบในวันนี้ก็เห็นนะว่ามันมีแค่ห้องที่เป็นแบบว่าห้องมาตรฐานที่เป็นแบบไม่ใช่เตียง king size อะนี่ก็แบบว่าก็ใช่วันเนี้ยถ้าเข้าไปอะคือไอห้องที่เป็นเตียง king อะมันเต็มแล้วมันก็เลยไม่ขึ้นโชว์แล้วเราก็บอกว่าอ่ะไม่เชื่อ you ลองเลือกวันอื่นสิเช่นพรุ่งนี้มะรืนนี้หรืออีกกี่สิบวันมันจะขึ้นเลยว่ายังมีสองห้องอันเนี้ยให้เลือกอยู่ มันก็แบบเหมือนเถียงไปเถียงมา มันก็บอกว่าไม่นะแต่เราอ่ะเป็นแบบนี้จริงๆ ถ้าอย่างนั้นนะระบบก็คง error แล้วอะไรเงี้ย นี่ก็แบบว่าอ้าวแล้วจะ error ได้ไง ก็เลยคุยกับพนักงานที่ front ระหว่างที่คุยสายกับมันนะ พนักงานที่ front ก็บอกแค่ว่า เออเคยมีแบบอะไรแบบนี้แล้วเหมือนกัน แต่ว่าห้องมันอ่ะ ไม่มี king แล้วห้องมาตอนนี้ยกเลิกมี queen อย่างเดียว นี่ก็เลยคุยกับมันอีกมันบอกว่างั้นเดี๋ยวมันเช็คแป๊บนึงขอเลขbooking หน่อยขอนู่นนั่นนี่หน่อย พอมันได้ booking ไปปุ๊บใช่ไหมคือ เขาเรียกว่าอะไรอีประโยคที่มันโทรคุยอ่ะมันก็มีแค่นี้ซึ่งมันก็บอกแค่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ มันมีแค่ queen ในระบบมัน error ของมันเอง และมันไม่ผิดมันไม่คิดจะ refund ให้เรา มันขอไม่คุยนะ ให้เราไปคุยกับ Agoda เอง ซึ่งโรงแรมจะไม่รับผิดชอบอะไรเลย แล้วมีการพูดด้วยว่า แล้วคุณขึ้นมาบนห้องแล้วหรือยัง ได้ใช้ห้องแล้วหรือยัง ได้เหมือนได้ใช้แบบ facility อะไรในห้องแล้วหรือยัง หรือจะยกเลิก หรือต้องการจะ cancel ไหมหรือจะแบบจะออกไปที่อื่น ถ้า cancel จะได้ทำ cancel ให้เลย นี่ก็แบบเฮ้ย กูจะ cancel ทำไมในเมื่อกูเข้ามาพักที่นี่แล้วกูมาถึงเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ย มันก็เอาแต่พูดว่า พูดแต่อะไรแบบเนี้ย นี่ก็เลยแบบอ้าวอีห่าคือแบบมันโมโหมาก มันโมโหแบบโมโหขั้นสุดอะไรเงี้ยใช่ปะอีพนักงานที่เป็น reservation agent ที่คุยผ่านโทรศัพท์ก็พูดแต่แค่นี้เลยว่าทำอะไรไม่ได้ มีอะไรก็ไปคุยกับ Agoda เอง มันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันมั่นใจว่ามันไม่ผิดในห้องของมันอะเออคือในมันอะมันบอกว่าเราอะก็ลงเป็นแค่หนึ่ง type นะ แต่ทำไมขึ้นสองอันก็ไม่รู้สิอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณไม่เห็นหรอ มีการยอกย้อนด้วยไม่เห็นหรอว่าใส่มาใส่รายละเอียดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เลยบอกว่า ใช่ ฉันเห็นในนั้นบอกแค่ว่า 18 ตารางเมตร แต่ไม่ได้บอกรายละเอียดอย่างอื่น แล้วทำไมหัวข้อมันถึงบอกว่าเป็นเตียง king size มันก็เถียงอะไรไม่ออก แต่ก็คือยังวนเถียงข้างๆเขาคุยอยู่แบบนี้จนคือคุยประมาณครึ่งชั่วโมงไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้เลยสิ่งที่มันทำคือ หนึ่งเสนอให้กูคือหนึ่งกูจะยกเลิกไหม หรือสองกูไปคุยกับ Agoda เองแล้วกัน จบทำอะไรไม่ได้เลยค่ะ สุดท้ายคือทำอะไรไม่ได้เลย เลยต้องขึ้นมาพักแบบงงๆอะไรเงี้ย แล้วนี่ก็คือเข้าใจใช่ปะว่ามันต้องเสียค่าสุดหนักนะและล่าสุดณปัจจุบันณตอนนี้ผ่านมาหลังจากที่เราลงไปด่ามันประมาณ 3 ชั่วโมง มันเข้าไปเปลี่ยนในระบบจาก king size เป็น queen เรียบร้อยแล้วจ้ะ ถ้ามึงไม่ผิด มึงจะเปลี่ยนทำไม อีโรงแรมอันนี้คือแบบเตือนภัยทุกคน เตือนภัยถ้าใครอยากจะรู้ว่าโรงแรมไหนนะคะ ทักมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะพิมพ์บอกค่ะ ไม่แนะนำอย่างยิ่ง เศร้าปะฟิลเตอร์ก็เศร้าแล้วปะ